ได้นะครับต้องยืนไปในแนวที่คิดว่าลงนะครับบางเกินก็ไม่ได้นะครับ ต้อง
สวัสดีครับวันนี้ผมโค้ชเต้ iQ นะครับคลิปนี้นะครับไม่ได้มาสอนสนุกนะครับแต่ว่ามาขายของแบบจริงๆเลยนะครับ ผมอยากจะประชาสัมพันธ์นะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยมีการเรียนแบบออนไลน์แล้วนะครับเรียนแบบออนไลน์เนี่ยคือยังไงนะครับ เราเนี่ยจะเรียนกันในกลุ่มปิดนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาตอบคำถามนะครับที่เจอบ่อยนะครับผมจะมาตอบประมาณสัก 5-6 คำถามนะครับก็คือคำถามแรกนะครับเราก็จะมาดูกันว่าในกลุ่มเรียนเนี่ยนะครับ ในกลุ่มเรียนของเรานะครับ คลิปเป็นอะไรบ้างหัวข้อเป็นอะไรบ้างแบ่งเป็นหัวข้อเป็นเรื่องอะไรบ้างนะครับ2นะครับเราก็จะมาดูคำติชมนะครับว่า หลังจากคนที่เรียนไปแล้วนะครับอยู่ในกลุ่มออนไลน์ไปแล้วนะครับ มีการพัฒนายังไงนะครับแล้วก็มีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะครับต่อมานะครับ ความแตกต่างระหว่างเรียนออนไลน์กับเจอตัวต่อตัวนะครับต่างกันอย่างไร ต่อไปนะครับไม่มีโต๊ะสามารถเรียนได้ไหม แล้วก็ถ้าเรียนเนี่ยจะได้ผลไหมนะครับโอเคก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับก็คือว่า ผมเนี่ย ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยก็คือมี โค้ชนะครับโค้ช Snooker นะครับด้วยกันทั้งหมด3เลเวลนะครับถ้าเปรียบเทียบเนี่ยผมก็เป็นเลเวล3นะครับณตอนนี้ก็คือสูงสุดละนะครับแต่คราวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าความรู้ที่ผมได้รับเนี่ย มันยังไม่พอนะครับผมจึงไปสอบโค้ชนะครับจาก World Snooker นะครับที่ประเทศอังกฤษนะครับดังนั้นเนี่ยความรู้ที่คุณผู้เรียนนะครับจะได้รับเนี่ยผมมองว่ามันเป็นแก่นแท้แน่นอนนะครับมันเป็นของจริงแน่นอนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความรู้นะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่าในกลุ่มเรียนของเรานะครับมีคลิปอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ในขั้นตอนนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการเข้าเหลี่ยมนะครับเข้าเหลี่ยมคืออะไรนะครับเข้าเหลี่ยมนะครับถ้าสรุปง่ายๆก็คือว่าการยืนไปในแนวที่เราจะคิดว่าลง แค่นั้นเองนะครับ ผมแนะนำวิธีไหนนะครับผมแนะนำนะครับวิธีการแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดข้อดีข้อเสียในแต่ละแบบด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเห็นในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเยอะหลายรูปแบบมากนะครับ โอเคเอารูปแบบนี้ก่อนนะครับ คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเอาขาให้ตรงกับแนวที่เราแทง คราวนี้เนี่ยข้อเสียของมันคืออะไรครับข้อเสียของมันก็คือว่าอันนี้แบบที่ผิดนะข้อเสียของมันก็คือตาเรามันจะอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ แต่เราจะเอาขาตรงกับแนวแทง เห็นไหมตามอยู่นี้ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องเอียงตัวคราวนี้จะเอียงตัวมากตัวน้อยเนี่ยเหลี่ยมมันก็ผิดเพี้ยนได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเอียงมากก็หนาเอียงน้อยก็บางนะครับ ผมจึงไม่แนะนำวิธีการนี้ครับ วิธีแบบไหนแนะนำนะครับแบบนี้ครับหนึ่งครับยืนตรงครับเนี่ยตรงกับตาที่เราจะแทงเนี่ยก็คือสะดือเนี่ยครับหน้าเราเนี่ยกลางลำตัวเนี่ย ตรงกับเส้นนะครับแค่ยืนก็ต้องลงแล้วนะครับถ้าเรายืนเนี่ยดูนะปลายคิวเนี่ยเห็นไหมผมเหมือนจะตัดไปตรงนี้เห็นไหมแค่ยืนก็ต้องลงแล้วนะครับถ้าผมยืนเนี่ยไปเต็มใบมันลงหลุมมุมได้ไหมไม่ได้นะครับต้องยืนไปในแนวที่คิดว่าลงนะครับบางเกินก็ไม่ได้นะครับ ต้องเอาหน้าเรานะครับตาเรายืนไปในแนวที่เราจะคิดว่าลง ตัวนี้สำคัญมากนะครับสำคัญมากๆนะครับทำไมถึงบอกว่าสำคัญมากๆเพราะผมยังไม่เคยเห็นผู้เล่นนะครับระดับโลกคนไหนเลยนะครับพอก้มตัวไปปุ๊บ ขยับหาเหลี่ยมสักคนเลยนะครับว่าเอ้ยเขาจะแทงตรงไหนดีนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็สรุปได้ครับว่าการที่เขาเนี่ยก้มไปแล้วนิ่งเลยเนี่ยแสดงว่าเขารู้ตั้งแต่ตอนไหนครับ รู้ตั้งแต่ตอนยืนว่าเขาจะแทงตรงไหนแล้วลง ถูกต้องไหมนะครับดังนั้นการเข้าเหลี่ยมผมจึงเรียกว่ามีความสำคัญอย่างมากนะครับโอเคยืนตรง ยืนไปในแนวที่เราจะคิดว่าลงนะครับหลังจากนั้นครับให้เราก้าวเท้านะครับที่เราจับคิวผมจับมือซ้ายผมก็ก้าวเท้าซ้ายก่อนนะครับจำได้ไหมที่เราซ้อมกันก็คือ เปรียบเทียบง่ายๆฮะเหมือนเราจี้คิวไว้ที่สะดือตรงเส้นเนี่ยแต่คราวนี้เนี่ยพอจี้ทุกไม้อย่างเงี้ย มันไม่สบายมันไม่ smooth นะครับเรา เอาคิวออก ก็เหมือนเหยียบไปที่เส้นเหมือนเดิม แยกตัวออกแล้วก็ก้มตัวหาคิว เนี่ยประมาณนี้นะครับอีกครั้งครับ จริงๆก็เหมือนเอาคิววางนะครับแต่เราตัดคิวออกให้มันสบายขึ้นนะครับยืนตรงกับแนวที่เราอยากจะแทง เท้าหลักเหยียบเท้าที่จับคิว แยกออกเอาตัวหลบนะครับก้มตัวหาคิว เห็นไหมฮะเราก็จะได้การเข้าเหลี่ยมที่ถูกต้องแล้ว แค่นี้เองนะครับขออีกครั้งครับยืนตรง เหยียบแยกก้ม โอเคครับ คำถามถามต่อเน้นอะไรให้ตรง เน้นคิวเป็นหลักครับให้ตรง นะครับเน้นคิวให้ตรงกับเส้นนะครับให้เรานึกว่าวาง
ต่อไปนะครับเราก็จะไปดู เสียงนะครับจากผู้เรียนจริงนะครับอยู่ในกลุ่มเรียนออนไลน์ของเราจริงๆนะครับว่า เรียนแล้วเนี่ยได้ผลเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันครับ ต่อไปนะครับจะตอบคำถามนะครับว่าเรียนออนไลน์กับเรียนตัวต่อตัวเนี่ยต่างกันอย่างไรแล้วก็มีผลดีผลเสียยังไงนะครับ ผมอยากจะบอกว่าเรียนออนไลน์นะครับ ดีแน่นอนนะครับทำไมถึงบอกว่าดีล่ะนะครับเพราะว่าการเรียนตัวต่อตัวเนี่ย สมมติว่าคุณผู้เรียนเนี่ยมีเวลาเรียนกับผมประมาณสัก3ชั่วโมงนะครับ ถ้าสมมติว่าคุณผู้เรียนเนี่ยจับคิวดีแล้ว ยืนดีแล้วสาวคิวดีแล้วนะครับผมก็จะไม่พูดเรื่องอะไรพวกนี้ เรื่องอะไรที่คุณผู้เรียนทำดีอยู่แล้วนะผมก็จะปล่อยข้ามไปนะครับเพราะว่าเราถูกต้องแล้วนะครับแต่กลับกันในการเรียนกลุ่มออนไลน์นะครับ ผมเนี่ยต้องพูดให้หมด คือพูดตั้งแต่การยืนการสาวคิวการวางสะพานมือคือเราต้องพูดให้ครอบคลุมทุกอย่าง นะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าพื้นฐานแต่ละคนเป็นอย่างไร นะผมจึงต้องพูดให้ละเอียดที่สุดครอบคลุมที่สุด ดังนั้นเนี่ยถ้าพูดกันง่ายๆเนี่ยในคลาสเรียนออนไลน์เนี่ย เปรียบเทียบเหมือนผมเนี่ยจะสอนคุณผู้ชมเนี่ยให้เป็นโค้ชด้วยซ้ำไป นะครับเพราะว่าคุณผู้เรียนต้องรู้ทุกอย่างสามารถเช็คตัวเองได้นะครับแล้วเราก็จะมีกฎให้นะครับว่าการส่งคิวตรงเป็นยังไงการเข้าเหลี่ยมเป็นยังไงเรามีภาพหลายมุมประกอบให้คุณผู้เรียนดูอย่างมากนะครับดังนั้นเนี่ยผมมองว่า ระหว่างเรียนออนไลน์กับเรียนตัวต่อตัวเนี่ยดีคนละอย่างนะครับเรียนออนไลน์เนี่ยจะได้ความรู้ที่ครอบคลุมทฤษฎีที่แน่นปักเลยนะครับ เพราะว่าผมต้องพูดทั้งหมดนะครับโดยภาพรวมไม่มีข้ามเนื้อหาใดเลย แต่ถ้าเรียนตัวต่อตัวนะครับผมก็ต้องมาไล่ใหม่ ผมเรียนต้องยืนอย่างนี้นะสาวคิวอย่างนี้นะจับคิวอย่างนี้นะผมต้องไล่ใหม่หมดเลยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็คือ1เรียนออนไลน์ด้วยนะครับ2เจอตัวต่อตัวด้วยนะครับเพราะว่าอะไรครับ ถ้าสมมติคุณผู้เรียนเรียนออนไลน์แล้วเนี่ยทฤษฎีคุณผู้เรียนจะได้แล้ว แล้วพอมาเจอผมอีกทีนึงโป๊ะ นะครับมันก็จะง่ายคราวนี้เนี่ยพอเวลาเรามาเจอกันเนี่ยผมจัดท่าทางคุณผู้เรียนนิดหน่อยเราก็สามารถไปเรื่องของจุด control ได้เลยเราก็สามารถไปเรื่องของการเข้าเบรกได้เลยเราก็สามารถไปเรื่องของลูก side ได้เลยนะครับมันก็คือเป็นการต่อยอดได้ง่ายกว่าเดิม แทนที่คุณผู้เรียนจะมาเรียนตัวต่อตัวแล้วก็มาปูพื้นฐานใหม่นะครับผมก็ต้อง บอกใหม่หมดเลยคราวนี้คุณผู้เรียนเนี่ยก็จะอยู่กับ basic เนี่ยนาน เนื่องจากคุณผู้เรียนท่าไม่ถนัดนู่นนี่นั่นไม่ถนัดนะครับดังนั้นเนี่ย แนะนำนะครับเรียนออนไลน์ก่อนเชื่อผมนะครับดีจริงๆไม่เชื่อก็ดูรีวิวอ่านรีวิวเอา นะครับประมาณนั้นนะครับนี่คือความแตกต่างนะครับระหว่างเรียนออนไลน์กับ ตอบข้อสงสัยครับว่า ถ้าไม่มีโต๊ะเนี่ยเรียนได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้ครับเราใช้โต๊ะอะไรที่มันมีขนาดเท่ากันกับตัวเราเอวเราเนี่ยเราลองวัดเนี่ยครับโดยประมาณเนี้ยนะครับเราก็ เปรียบเสมือนนะครับโต๊ะกับข้าวโต๊ะหลีดผ้าโต๊ะอะไรก็ว่ากันไปนะครับเราก็ตีเส้นฝึกท่าทางก่อนครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือท่าทางเนี่ย basic เนี่ยแหละสำคัญที่สุด นะครับในกลุ่มเรียนออนไลน์ของเราเนี่ยเราก็จะมีทฤษฎีบอกให้อย่างชัดเจนว่าคุณผู้เรียนต้องทำยังไงถึงจะส่งคิวตรงคุณผู้เรียนต้อง ปฏิบัติอย่างไรนะครับถึงจะทำท่าได้นะครับอันนี้คือ ทฤษฎีของเรานะครับโอเคต่อไปครับ เรียนแล้วจะได้ผลไหมนะครับผมตอบคำถามนี้ได้เลยครับว่าได้ผลแน่นอนครับเพราะว่า คนรู้กับคนไม่รู้เนี่ยผมยังยืนยันคำเดิมนะว่าคนรู้กับคนไม่รู้นะครับทำต่างกันนะครับวันนี้เนี่ยคุณผู้เรียนไม่รู้นะครับคุณผู้เรียนสามารถหาความรู้เพิ่มเติมได้นะครับในสิ่งที่ถูกต้องพอรู้ถูกต้องแล้วก็ฝึกฝนได้นะครับประมาณนั้นนะครับก็อยากจะเชิญชวนให้คุณผู้เรียนนะครับมาเข้าคอร์สเรียนออนไลน์กันเยอะๆนะครับแล้วก็ถ้าผมเนี่ยถ้าใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ผมก็จะถ้าสถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นนะครับเป็นปกติเนี่ยผมก็จะมี ทัวร์นะครับทัวร์ไปในจังหวัดใหญ่ๆนะครับถ้าเรามีจัดอบรมนะครับเราก็จะชวนคุณผู้เรียนที่อยู่ในคลาสเรียนออนไลน์เข้ามาร่วมจอยกับเราด้วยนะครับจะได้เห็นท่าทางกันจะได้เห็น basic กันจะได้พูดคุยกันได้นะครับวันนี้ก็ขอฝากคอร์สออนไลน์นะครับ Snooker IQ ไว้ด้วยนะครับราคานะครับ 3,750 บาทนะครับผมโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ